มีหญิงสาวชาวต่างชาติเขาถามมาว่าทำไมผู้หญิงไทยถึงไม่ดื่มมะพร้าวตอนที่มีประจำเดือนหรือมีเมนเนี่ยแหละ เขาบอกว่าฉันได้ยินเรื่องนี้มาจากผู้หญิงไทยหลายคนเลย พวกเธอน่ะหลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวในช่วงที่มีประจำเดือน ฉันก็เลยลองหาข้อมูลใน Google แต่ว่าไม่เจอข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเห็นที่แปลกของผู้หญิงชาวต่างชาตินั้นใน Reddit ทีนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นของแสลงหรือเปล่า เหมือนเพิ่งไปสักมาอย่ากินเนื้อเยอะอย่ากินไข่ต้มเยอะอะไรมันจะเป็นโปรตีนเดี๋ยวรอยสักจะไม่สวยจะนูนอะไรแบบนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คนแรกเขาบอกว่าก็เพราะเหตุผลเดียวกันกับที่คนไทยเขาหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มเย็นๆตอนไม่สบายนั่นแหละ ตอนมีประจำเดือนร่างกายจะอยู่ในสภาวะเย็น น้ำมะพร้าวกับเครื่องดื่มเย็นๆนะมันจะถูกมองว่าเป็นการเพิ่มความเย็นและทำให้ร่างกายเสียสมดุล มีคนมาตอบกลับบอกว่าเหมือนกันเลยที่จีน จะไม่มีเครื่องดื่มเย็นๆหรือไอศครีมให้คนที่กำลังเป็นเมนกินหรอก มีคนมาบอกต่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประจำเดือนนะมันเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเย็นของร่างกายด้วย มันต้อง balance กับความร้อน ไม่รู้ว่าเรื่องแอร์อะไรนี่มันเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะ ส่วนตัว ก็มีความเชื่อว่าควรจะหลีกเลี่ยงของเย็นๆทั้งหมดนั่นแหละด้วยหลายๆเหตุผล ก็เลยมีคนมาสงสัยต่อว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นน้ำมะพร้าวอุ่นๆเป็นแบบที่ไม่เย็นล่ะกินแบบไม่เย็น เขาก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของอาหารไม่ใช่เรื่องของอุณหภูมิ หรืออาหารเย็นอาหารร้อนอะไรหรอกถึงแม้ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะผสมผสานสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน คนต่อมาบอกจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมินะอย่างเช่นชาเก๊กฮวยนี่มันก็เย็นตามธรรมชาติอยู่แล้วเวลาที่เจออากาศร้อน ทีนี้พอเอาไปแช่ตู้เย็นให้เย็นมันก็จะกลายเป็นแบบร้อนตรงข้ามกับเย็น อ๋อเขาจะบอกว่าตามแบบแพทย์ของแผนจีนหมอจีนนะเขาบอกว่า อย่างเก๊กฮวยนะถ้าอยู่ในอากาศที่ร้อนมันจะกลายเป็นธาตุเย็น แต่ถ้าเกิดอยู่ในอากาศเย็นอย่างในตู้เย็นงี้มันก็จะกลายเป็นธาตุร้อน เขาบอกว่ายืนยันเรื่องนี้กับหมอแผนจีนมาแล้วมีคนมาตอบกลับบอกว่าไร้สาระ คนต่อมาบอกฉันรู้มากกว่านั้นอีกห้ามกินไก่ตอนที่ไม่สบายด้วยนะแล้วก็ห้ามตัดผมวันอังคาร มีคนมาบอกว่าเรื่องโปรดของฉันก็คือการตัดเล็บตอนกลางคืนเนี่ยจะถือว่าเป็นโชคร้าย คนต่อมาโอมายาวเลยเขาบอกว่านี่มันเป็นความเข้าใจผิดของคนไทยโบราณ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์มากมายอย่างเช่นเติมแร่ธาตุและน้ำให้กับร่างกายเติมอิเล็กโทรไลต์แล้วก็ของเหลวในร่างกายด้วยในช่วงที่มีประจำเดือนเลือดกับของเหลวนี่มันก็อาจจะสูญเสียไปเรื่อยๆซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำและน้ำมะพร้าวนี่เองที่จะช่วยเติมของเหลวกับอิเล็กโทรไลต์ได้อย่างเช่นโพแทสเซียม มันจะช่วยลดการกักเก็บน้ำอิเล็กโทรไลต์ในน้ำมะพร้าวนี่ช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายและลดอาการบวมหรือว่าบวมน้ำที่ขาและเท้าได้ด้วย เพิ่มพลังและความสดชื่น น้ำตาลและแร่ธาตุจากธรรมชาติจะช่วยเพิ่มพลังงานและทำให้ร่างกายรู้สึกดี สามารถบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้เล็กน้อย แมกนีเซียมก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อซึ่งอาจจะช่วยลดความตึงเครียดและอาการปวดเกร็งของมดลูก ก็ฟังดูเป็นสาระเป็นเหตุผลครับเพื่อนๆก็ฟังหูไว้หูก่อน ไม่ใช่ว่าเจอศัพท์อะไรยากๆขึ้นมาหรือไม่ค่อยคุ้นเคยก็คิดว่ามันน่าเชื่อถือ ทีนี้ก็มีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมคนไทยเขามีความเชื่อแบบนี้กันล่ะ เขาก็มาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความเชื่อในประเทศไทยมากมาย แต่ละจังหวัดใน77จังหวัดก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป แล้วคนเดียวกันนี้เองเขาก็บอกว่าแต่ทุกวันนี้ผู้คนอาจจะเชื่อน้อยลงก็ได้เมื่อรู้ว่าน้ำมะพร้าวมีประโยชน์ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนับถือศาสนาพุทธมากนะ น้ำมะพร้าวในศาสนาพุทธก็เปรียบเสมือนน้ำบริสุทธิ์ดังนั้นฉันจึงไม่อยากให้ผู้หญิงดื่มในช่วงที่มีประจำเดือน อันนี้ก็คือความคิดเห็นของเขานะเขาเป็นคนไทย คนต่อมาบอกว่าพวกเราเชื่อว่ามันนะทำให้เป็นตะคริวนะถ้าเกิดกินเข้าไปตอนที่เป็นเมนนะฉันลองดูแล้วก็โอเคนะ อีกคนบอกว่ามีความเชื่อว่ามันจะทำให้คุณปวดท้องประจำเดือนมาก คนต่อมาบอกว่าแล้วเรื่องห้ามกินเหล้ากับกินทุเรียนล่ะมันมีมูลความจริงแค่ไหนไม่ใช่ว่าผมชอบทุเรียนอะไรขนาดนั้นนะแค่อยากรู้ว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ก็มีคนมาตอบกลับว่าถ้าไหวก็โอเคแต่ถ้าไม่ไหวก็จะรู้สึกเลยล่ะส่วนใหญ่จะเลือดกำเดาไหลไอหรือเจ็บคออันนี้พูดจากประสบการณ์คนชอบทุเรียน อ๋อทุเรียนนี้มันก็แก๊สเยอะนะก็ไม่ควรจะกินร่วมกับแอลกอฮอล์เห็นบางคนนี่อ้วกออกมาเป็นเลือดเลยนะ คนต่อมาบอกว่าแฟนผมนะบอกว่ามันจะทำให้ประจำเดือนไม่มาหรือไม่ก็เลื่อนออกไปเลยก็ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนแต่ว่าหลายๆคนก็มีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆคนต่อมาบอกถ้ากินน้ำมะพร้าวตอนเป็นเมนจะมีขนขึ้นที่นม นี่มันเป็นความเชื่อแบบไหน คนต่อมาบอกมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนะ บางคนที่มีฮอร์โมนไม่สมดุลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อประจำเดือนได้เลยอย่างเช่นปวดท้องหรือไม่ก็ประจำเดือนมาแบบเลื่อนๆประจำเดือนมันจะมาตอนที่ร่างกายของผู้หญิงผลิตเอสโตรเจนน้อยที่สุดในรอบเดือน ดังนั้นการที่คุณเพิ่มเอสโตรเจนเข้าไปมันก็เลยเป็นการไปกวนสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย แล้วก็มีคนมาบอกว่าลอง search หาข้อมูลใน Google ดูแล้วเขาบอกว่ามะพร้าวไม่มีเอสโตรเจนนะทีนี้เขาก็บอกว่าลองดูข้อมูลดีๆมันมีงานวิจัยที่ยังไม่ชัดเจนนะสำหรับคนแต่หนูทดลองนะ น้ำมะพร้าวไม่ได้เพิ่มเอสโตรเจนตรงๆแต่มันจะทำให้เอสโตรเจนในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น ความเห็นก็จะค่อนข้างแตกต่างครับ บางคนก็เชื่อว่าไม่ควรกินจริงๆ บางคนก็คิดว่าควรจะกินนะ มันก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในบางจุดบางกลุ่มนะ ดูเหมือนว่าในทางการแพทย์ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าการดื่มน้ำมะพร้าวมันจะเป็นอันตรายต่อตอนที่เป็นเมนหรือเปล่า สรุปจากหลายๆความเห็นเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องของธาตุเย็น อย่างความเชื่อของแพทย์แผนโบราณน้ำมะพร้าวก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เย็น การดื่มในช่วงที่เป็นเมนก็อาจจะทำให้มดลูกเย็นตัวลง ก็เลยส่งผลให้เลือดประจำเดือนหยุดไหลหรือไม่ก็ไหลไม่สะดวก เหมือนแช่เย็นเลือดนะมันก็เลยทำให้เกิดเป็นอาการปวดท้องเป็นลิ่มๆ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสารไฟโตเอสโตรเจน ในน้ำมะพร้าวมันก็จะมีสารไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีโครงสร้างคล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงนี่แหละ บางคนเขาเชื่อว่าถ้าได้รับสารนี้ในช่วงที่เป็นเมนนะมันก็จะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนตามธรรมชาติ โดยรวมก็คือมันอาจจะทำให้ เลือดนะจับตัวเป็นลิ่มแล้วมันก็จะส่งผลเสียหลายอย่างนะปวดท้องมากขึ้นไม่ค่อยจะไหลลื่น แต่ก็ไม่มีข้อห้ามทางการแพทย์ก็แปลว่ากินได้ไหมไม่แน่ใจ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ บางทีกินเอาสารอาหารอะไรเพิ่มเข้าไปมันก็อาจจะดีนะแต่ก็กินให้เหมาะสมมั่นใจในความสะอาดก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรมาก แต่ว่าคนที่บอกว่ากินแล้วมีขนขึ้นที่นมนี่มันยังไงเนี่ยไปเอามาจากไหน ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ